ถ้วยใหญ่ๆเลยครับมาดูกัน
ครับผม
อ๋อมีหมูชิ้นไม่มีหมูสับเนาะเจ้านี้
ไม่มีหมูชิ้นอร่อยครับหมูหมักครับ
อ่าหมูหมัก
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามที่โต๊ะนู้นแล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่งนะฮะ
ครับผมเชิญนั่งครับเฮีย
โต๊ะนู้นโต๊ะโต๊ะหลังนู้นนะฮะอ่
ครับผม
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
า
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
สวัสดี ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้ พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ
I strive just to say I'm alright.
ตอนนี้เราอยู่ เลยนครปฐมมาแล้วครับ
And for the first
ทางนี้จะมุ่งหน้าไปราชบุรี คอนเทนต์เที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ พากันเข้าป่ากันนะวันนี้จะพาเข้าป่าแต่ว่ากองทัพเดินได้ด้วยท้องฮะ แวะกินข้าวกันก่อนพี่โด ครูตั๊ก ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะเรามาอยู่ตรงนี้ก็เป็นทางผ่านนะนะฮะแวะเติมพลังกันก่อน ชื่อร้านศิรินันท์เกาเหลาเลือดหมู แล้วก็มีหลายอย่างข้าวแกง เลือดหมูอะไรต่างๆก็มีนะฮะมาดูกันนี่แต่ว่าวันนี้ผมอยากกินเลือดหมูมาดูกัน อืมขออนุญาตดูหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นข้าวแกง อืม ข้าวแกง ขนมจีนก็มี นะครับ อ่าแล้วก็ มีเลือดหมูเนาะเลือดหมู อ่า
น้ำซุปไหมอ่ะ
แล้วก็ข้าวขาหมูก็มีใช่ไหมครับ สั่งตรงนี้ได้เลยไหมฮะ
สั่งได้เลยค่ะ
อ่าอ่าสั่งเลยงั้นผมเดี๋ยวสั่งเฉพาะผมก่อนผมเอา ข้าวเลือดหมูนะ
ได้ค่ะ
อ่ามีอะไรทุกอย่างถ้วยหนึ่ง แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งเป็น เลือดกับหมูสับ
มีแต่หมูชิ้นนะคะพี่
อ๋อเหรอ
ชิ้นอร่อยนะครับเฮีย
อ่างั้นงั้นเอาเอาเอาถ้วยหนึ่งก่อนแล้วกันเอาถ้วยหนึ่งก่อนทุกอย่างถ้วยหนึ่งอ่าถ้วยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามข้างในว่าเขาเอาอะไรข้าวเปล่าอ่าข้าวเปล่า
อยาก ข้าวเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ถ้วยใหญ่ๆเลยครับมาดูกัน
ครับผม
อ๋อมีหมูชิ้นไม่มีหมูสับเนาะเจ้านี้
ไม่มีหมูชิ้นอร่อยครับหมูหมักครับ
อ่าหมูหมัก
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามที่โต๊ะนู้นแล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่งนะฮะ
ครับผมเชิญนั่งครับเฮีย
โต๊ะนู้นโต๊ะโต๊ะหลังนู้นนะฮะอ่า
ครับผมครับ
อ่าไปเดี๋ยวไปดูครูตั๊กเขาสั่งอะไร ไปดูครับ ก็บรรยากาศในร้านฮะเฮ้อ ขาหมูก็น่ากินเนาะ
อร่อยครับขาหมูครับเฮียลองกิน
อืมน้ำเข้มข้นดีจังเลยดูท่า มา มาดูครูตั๊ก คุณสั่งหรือยัง
ยังเลย
อ่าคุณสั่งเลยผมไปยืนดูเขาก็เลยสั่งอันนี้มาก่อน
เดี๋ยว
นี่โดเอาอะไร
เอาต้มเลือดหมูเอาหมูสับนะหมูสับเลือด
ก็มีคุณเดินไปดูก่อนก็ได้บรรยากาศในร้านฮะคนเยอะฮะ นั่งสบายๆผ่านไปผ่านมา น่าจะเป็นหมุดหมายของนักเดินทางฮะนี่ครับเลือดหมูของผม นี่ครูตั๊กเขาสั่งมาอีกถ้วยหนึ่งด้วย มีข้าวพร้อมครับ อืมครูตั๊กกินข้าวขาหมูเนอะข้าวขาหมูเขาก็ดูน่ากินอ่ะ นี่ครับ เปียโดอ่ะ โดกินอะไร ขนมอะไร ขนมจีนแกงเขียวหวานเขียวหวานไล่ไก่อ่ะทานเลยพี่โดครับ นี่ ข้าว นี่ครับ อ่าดูครูตั๊กกับพี่โดกินกันก่อน ครูตั๊ก สดต้มเลือดหมูด้วย อ่าไปใกล้ๆครูตั๊ก อืม โดกินขนมจีนใส่น้ำปลาไหม
น้ำปลาไหม
นี่ใช่ไหมน้ำปลาคุณ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอใส่แล้วอ่า อ่านี่ครับเมื่อกี้เห็นอันนี้เขาน่าทานก็เลย ใส่ถ้วยมาต่างหาก เพราะมีข้าวติดมาแล้วถ้วยหนึ่ง โดดกินเลยซดกินเลย อันนี้ เขามีสูตรให้มะนาวมาด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเอาฝากไว้วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผม ผสม น้ำจิ้มของผมก่อนครับ อืม อันนี้อะไรอันน้ำตาลมานิดนึง อุ้ยเยอะไปหน่อย ตักน้ำส้มมาอ่า อ่า โอเค นี่ครับได้แล้วครับ อืม เลือดหมูเขาถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลย ชิมซดน้ำ อืม กลมกล่อมแล้วอ่ะ ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ นี่ครับ หมูเขากลมกล่อม อ่ะชิมกัน มาเป็นถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ อืม น้ำจิ้มของผมไม่มีอะไรมาก น้ำตาลกับน้ำส้ม เขาหั่นมาชิ้นใหญ่ๆดีนะเนี่ย ตับนี่ชิ้นใหญ่ๆเลย อืม อืม ก็ให้น้ำซุปมาสะใจ อืม อร่อยฮะแต่เสียดายร้านนี้เขาไม่มีหมูสับชอบกินหมูสับ ถ้วยใหญ่หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วเป็นไงคุณน้ำซุป กลมกล่อมดีนะ วันนี้ผิดคาดฮะครูตั๊กกินข้าวขาหมู อืม ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำดีแท้เลือดหมู อืม อืม คนถ้าจะกิน ข้าวเลือดหมูก็เนี่ยครับเขาให้เลือดหมูเยอะดี บางทีไปบางเจ้า ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลือดนะ จะเป็นอย่างอื่นซะเยอะกว่า อืมไส้ครับ อืม อืม ก้อนใหญ่จริงๆเลือดหมู ต้องยอมต้องยอม ต้องยอมตัด อืม ไปกินขนมจีนคลิปก่อนหน้านี้ขนมจีนสุพรรณ พี่โดไม่กินเพราะว่า ชอบเขียวหวานไก่มากกว่าใช่ไหม ชอบเขียวหวานไก่มากกว่าเขียวหวานปลากาย เอฟ ซี บอกโอ้โดโดมีหน้าตาเหมือนกับเขา ไม่พอใจอะไรก็คือ ผิดหวังนะฮะหน้าตาของคนผิดหวัง อยู่ในรถก็บิ้วกันมาว่าเดี๋ยวไปกินขนมจีนกันนะ แล้วก็ พ่อแม่จะกินน้ำยาโดโด้กินเขียวหวานไก่ ไปถึงไม่มีเขียวหวานไก่เขาก็เลย มีท่าทีแบบนั้นแหละครับ ท่าทีที่
แต่เขาอิ่มแล้ว
อืมแต่ว่า เราก็ไม่ว่าอะไรแล้วเขาก็ ทานในรถด้วยอะไรด้วยเนาะ บางทีเพื่อนๆเห็นบางที ไปนั่งทานที่ไหนก็เอ๊ะโดโด้ไม่ได้กินเลยมีพ่อแม่กินแต่ บางทีโดโด้กินในรถกินอะไรมาด้วยนะฮะ
ผมในรถเพียบเลย
อืม หมูก็ชิ้นโตๆเหลือเกิน สมกับที่เป็น เมือง เลี้ยงหมูเนาะ อืม เป็นไงขาหมู ขอชิมขาหมูสักคำเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไง อันนี้คุณตั๊กไม่กินอยู่แล้วใช่ไหม อืม ไม่บอกเขาแล้วเมื่อกี้ว่าไม่ไม่ไม่เอา ไม่เอามัน <laughs> คนตักขาหมูมองหน้าครูตั๊กนึกว่าเป็นคนชอบกิน ชอบกินแบบนี้มั้ง <laughs> ไก่ อืม ขาหมูเขา น้ำเข้มข้นนะเนาะ น้ำซอสเขาเข้มข้นมาก อืม อืม อันนี้เขาเรียกอะไรล่ะ เสี่ยงจี้เหรอ
อืมโห คือโลกเกลี้ยง ข้าวไม่หมดแล้วคุณตั๊ก สงสัยอันนี้ต้องคืนเขาอะ เอาเอาคืนเขาไป ชิมอันนี้ฮะสั่งมาแล้วคุณชิมอันนี้เดี๋ยวดูน่ากินอ่ะ ตักชิมดูสิ ไง เข้มข้นไหม ดูดูตักขมวดคิ้วก็ไปรู้เลยว่าเผ็ด นี่ครับ ชิมดู อืม อืม ผัดเข้มข้นรสจัดมาก เช็ดปากให้พี่โรจน์หน่อยคุณ เปลอะ ต้มเลือดหมู สะใจดีฮะถ้วยใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ ชิมอันนี้หน่อย อืม อืม เข้มข้นอร่อย ตอนไปเล็งอยู่หน้าร้านอะเล็งว่าเนี่ย หน้าตาอย่างนี้ต้อง ต้องอร่อยแน่เลย อร่อยครับ หมูเยอะ หน่อไม้หอม เพื่อนครับคลิปนี้ก็ อย่างที่บอกฮะอันนี้ เที่ยวไปไม่กลับบ้านนะ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เราก็ไปนู่นไปนี่วนไปฮะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆเข้าป่า แต่ยังไม่บอกตอนนี้ว่าเข้าป่าตรงไหน เดี๋ยวเพื่อนๆติดตาม ต่อต่อไปนะครับ ว่าจะขับพาไปเข้าป่าตรงไหนเดี๋ยวพอเข้าป่าแล้วมันมีต้นไม้ใบหญ้าอะไรเส้นเส้นทางยังไงก็ จะ เอ่อให้เพื่อนๆดู บรรยากาศนะ อันร่มรื่นพาเข้าป่าดูเส้นทางเข้าป่าด้วยนะครับน่าจะสวยงามครับ เอ่อ อันนี้ขาหมู อันนี้ขนมจีนมีไข่ต้มอันอันนี้ผัก
เป็นกับ
เป็นไก่ ข้าวข้าวข้าวเครื่อง
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ครับ อืม ก็เนี่ยครูตั๊กดูเนี่ยผลงานของเรา อิ่มอร่อยมาก อ่าพี่โดอิ่มยัง
แล้ว
อิ่มยัง
แล้ว
อิ่มแล้วเท่าไหร่นะครูตั๊ก
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทเนาะไม่แพงเนาะนี่ครับ อิ่มอร่อยกันมากไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันครับ
ครับ
ไป อืมให้ดูหน้าร้านอีกที อร่อยมากขาหมู ขาหมูก็อร่อยนี่ฮะ เลือดหมูก็ ให้กันเต็มเต็มชิ้นใหญ่ๆครับอร่อยมาก
ครับผมครับขอบคุณมากครับเฮีย
ครับ
ขอให้โชคดีขอให้รวยๆนะครับ
นี่ครับ ศิรินันท์ ใช่ไหม เขาชื่อร้านอะไรนะ ศิรินันท์ ข้าวราดแกงข้าวขาหมูอะไรก็มีทุกอย่าง นะครับ นี่นี่ผ่านไปผ่านมานะบอกเส้นทางอีกทีหนึ่งอย่างนี้ไปราชบุรีนะฮะ ผมออกจาก นครปฐมมาแล้ว ออกจากนครปฐมมาแล้วกำลังมุ่งหน้าไปราชบุรีแล้วก็ เลยเลยทางโค้งที่จะอะไรสะพานที่จะเลี้ยวเข้าเมืองกาญน่ะเลยมาแล้ว นะครับ งั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับว่า เราจะไปที่ไหนกัน อ่าพี่โดหันมาหน่อย เจอกันอะไรครับ ฝากกดอะไรพี่โด อ่าอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วไม่พูดไม่จาเลย
ฝากกดไลค์
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์กดไลค์โดโดโดพาเที่ยวหน่อยนะครับ
เจอกัน
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าครูตั๊ก บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย อืม อ่าขึ้นรถเดินทางต่อ เดินทางต่อ เดินทางต่อครับ
Way back a year ago.